อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหม
เวลาเดินเจอ
ไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ
ว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ เราเอาเงินนำทางเราอย่าคลั่งรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่างก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท้
ตามหาอะไร
ตามหารักแท้ ฮะอะไรนะเริ่มเบลอแล้ว
ที่ยังไม่ได้เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน
โสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
อ๋อนั่นสิเท่าไหร่แล้วอ่ะ2 ปีอุ้ยมีคนจำได้ด้วย2 ปีกว่าถูกต้องค่ะอุ้ยพี่นี่ FC แล้วเนี่ย
อันนี้
FC
2 ปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด คนคุยมันมีไหมเนาะ ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชายนี่คุยกับพี่ๆคุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระเลยนะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
เริ่มไปเรื่อย
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม
เริ่มไปเรื่อย
แบบไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพึ่งพระแม่อะไร
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่มูแล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยอีก2 เดือน เนี่ยอีก3 เดือนจะมี
อ๋อ
ผ่านมา2 ปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ยสำนักไหนเนี่ยดูเลยนะถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายเรียบร้อยเป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ยใช่เนื้อคู่แน่2 ปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่
คนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรามันหน้าแตก เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ ใช่ค่ะ
ไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
แล้วจะทำยังไงให้เขาจีบอ่ะพี่ๆต้องช่วยก็ช่วยกันแชร์ว่าจีบได้
ไม่เราสวยเราสวยไงเราสวย
ค่ะจีบเธอใช่ค่ะ
จีบเธอหาเงินเก่งด้วย
ใช่หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเหรอ
เคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เอง
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟน
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันก็จะไม่เหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
ว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอยากข้างรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย1 2 3 4
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าขอ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
เดี๋ยวคุยกับ Google ให้
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน
เก่ง
Google ที่
เราภูมิใจ
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน Google ห้ามเพจไหนลบออกให้มันเตือนสติเราแล้วก็สอนน้องๆ Gen Z แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
เราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูก็ตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้วหนูรู้หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหม
หนูเล่น TikTok ตลอดหนูเล่น
ในงานเดินสวนกันบ้างไหม
TikTok ตลอดเวลาเลย
ไม่ใช่ต้องเล่น TikTok
ไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ถามว่าแบบว่าเวลาเดินวันเนี้ย
เวลาเดินเจอ
วันเนี้ย
ไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ
ผู้ชายก็จะ
ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนหนักเหมือนกัน
ผู้ชาย
น้องเบสกับพี่ตงตงเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ฮะ ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ